สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวแมนยูไนเต็ดในวันสิ้นปีนะฮะสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับผมกันหน่อยดีกว่า ก็หลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายของปีก็เป็นแมนยูเราที่เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะฮะจากทางแม็กโทมิเน่นะฮะเบนมีทำเข้าประตูเองนะฮะแล้วก็โรนัลโดยิงเข้าไป แล้วก็เราเสียประตูจากอารอนเลนนอนนะฮะก็จะบอกว่าเกมเมื่อคืนนี้เป็น สาม แต้มที่ส่งท้ายให้แฟนผี แล้วก็เป็นของขวัญให้กับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันที่อายุครบ แปดสิบ ปีด้วยนะฮะ ราล์ฟ รังนิกครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่า rotation นักเตะหลายคนครับเกือบครึ่งทีมด้วยซ้ำนะเพราะว่าเราเพิ่งลงเล่นกับนิวคาสเซิลมาในช่วง วันจันทร์ที่ผ่านมาเองฮะเมื่อคืนนี้ก็เลยเป็นโอกาสให้หลายๆคนลงสนามไม่ว่าจะเป็นลุคชอ วานบิสซาก้า เนมันยามาติช เอดิสันคาวานี่ก็ลงเป็นตัวจริงนะฮะแล้วรูปเกมคือเราชนะเบอร์ลี่ได้ก็จริงนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกหรือหรือเปล่านะผมยังรู้สึกว่าทำไมเกมมันติดติดขัดขัดมันไม่ไหลลื่นนะสิ่งที่เรามีดีเหนือกว่าเบอร์ลี่ก็คือจังหวะการเข้าทำของเราที่มีเฉียบคมมากกว่าแม้ว่าอาจจะมีใช้โอกาสเปลืองในหลายๆครั้งนะฮะแต่ว่า เราเห็นได้ว่าเกมรุกของเราเนี่ยสิ่งคนที่ดูโดดเด่นเมื่อคืนนี้อ่ะคนแรกเลยก็คือ Man of the Match อย่างสกอตต์แม็กโทมิเน่ฮะที่พอไม่มีบรูโน่ เฟร์นันเดสที่โดนแบนเพราะโดนใบเหลืองครบห้าใบนะ แม็กทอมเนี่ยเก็บบอลได้พลิกบอลขึ้นหน้าได้เป็นคนที่จ่ายบอลยาวให้เพื่อนได้นะฮะถือว่าทำได้ดีแล้วก็จังหวะการวางเท้ายิง ใส่ทางเบอร์ลี่เมื่อคืนนี้โอ้โหแม็กทอมนี่ยิงเข้ากรอบแบบตลอดเลยนะฮะอย่างลูกแรกอ่ะยิงให้แมนยูขึ้นนำไปก่อนลูกที่สามที่โรนัลโดยิงได้ก็มาจากแม็กทอมิเน่นี่แหละที่วางเท้ายิงไปโดนโกเขาเซฟชนเสาแล้วก็กระเด้งมาเข้าโรนัลโดนะฮะแล้วก็หลายๆจังหวะที่แม็กโทมิเน่ทำได้ดีนะฮะส่วนคนอื่นๆก็ เจดอนซานโชก็ดูโดดเด่นพอไปเล่นทางฝั่งซ้ายประสานงานกับลุคชอนะจังหวะการเลี้ยงกินตัวของซานโช อาจจะมีติดบ้างแต่โดยรวมก็ทำได้ค่อนข้างดีการกระชากแล้วก็อย่างลูกที่สองที่ได้ประตูนะก็เป็นซานโชที่กระชากบอลแล้วก็โยกยิงนะฮะฉลับเบนมีเข้าไปนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีกรีนวูดอาจจะยิงไม่ได้แต่ว่าจังหวะการเปลี่ยนบอลไปในพื้นที่ว่างให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นในตำแหน่งที่ได้เปรียบเนี่ยกรีนวูดทำได้ค่อนข้างดีนะแม้ว่าจังหวะการสับการยิงอาจจะแบบติดบล็อกตลอดแต่ผมว่าเป็นคนที่สร้างโอกาสได้ค่อนข้างโอเคส่วนโรนัลโดแม้ว่าจะยิงได้ผมว่า งั้นๆว่ะตามมาตรฐานเอดิสันคาวานี่ก็เช่นกันฮะการประสานงานในเกมรุกเนี่ยยังดูไม่ค่อยไหลลื่นบางทีเราขึ้นเกมไปริมเส้นเงี้ยไม่มีตัวมารองรับในแดนกลางเหมือนสมัยที่บรูโน่ยังอยู่แล้วแบบช่วง peak ๆมันก็เลยทำให้เกมรุกยังดูไม่ต่อเนื่องนะฮะ ส่วนเกมแดนกลางต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้เบิร์นลี่เขาเล่นดีนะเล่น pressing เราในช่วงแรกจนแบบเฮ้ยเราเปิดบอลลำบากมากเลยแล้วก็ ทำให้แบบแม็กทอมเนมันยามาติชเนี่ยต้องกดมาอยู่ในแดนของตัวเองฮะมันก็เลยทำให้ เกมแดนกลางมันดูยวบลงไปหน่อยนะฮะเมื่อคืนนี้แล้วคิดดูสิ่งที่รักรังนิกบอกว่าอยากจะเห็นแมนยูไนเต็ดเล่นเกมรับเนี่ยตั้งแต่แดนหน้าฮะคือบีบให้คู่ต่อสู้เนี่ยเข้าแดนแมนยูไนเต็ดลำบากแต่เมื่อคืนนี้ก็ยังทำไม่ได้นะปล่อยให้เบิร์นลี่เขาครองบอลจ่ายบอลหาบอลต่อทะลุช่องเนี่ยเข้าแดนแมนยูไนเต็ดได้ตลอดฮะแล้วพอบอลมาถึงแดนหลัง ทำไมผมรู้สึกหวั่นใจทุกครั้งเวลาที่กองหลังแมนยูสกัดบอลฮะเวลาที่แฮร์รี่แม็กควายต้องประกบเวลามีบอลแบบปล่อยลงพื้นแล้วแบบแม็กควายแบบจังหวะออก speed ช้ากว่าคู่ต่อสู้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหวั่นใจพอสมควรเลยนะเออคือแบบไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงดีนะฮะทั้งไบยี่ทั้งแม็กควายนะส่วนแบ็กสองฝั่งวันบิซาก้าก็ถือว่าโอเคจังหวะบล็อกนะฮะส่วนลุคชอเนี่ยบางทีเติมขึ้นไปลงไม่ทันหรือบางทีหุบเข้ามาตรงกลางเนี่ยปล่อยให้คู่ต่อสู้เนี่ยเขาได้ cross บอลเข้ามาในกรอบเขตโทษซึ่งมันก็มีจังหวะหวาดเสียวหลายๆครั้งนะเพราะว่ากองหน้าของทางเบอร์ลี่เขาก็ตัวใหญ่พร้อมที่จะทำประตูได้ตลอดนะฮะก็ยังดีที่เขายังเฉียบคมไม่พอที่จะเจาะประตูเรานะครับผมก็สุดท้ายแล้วเราได้สามแต้มก็จริงแต่ยังผมยังมองว่ามันยังมีปัญหาอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับก็ตามนะครับผมแล้วหลังจากจบเกมเนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้องเช็คอาการอิลิกไบยี่ที่เจ็บอีกแล้วแล้วก็เอาราฟาเอลวารานลงมา เล่นแทนนะครับผม ก็สถานการณ์ของแมนยูไนเต็ดก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึงฮะเก็บสามแต้มได้ขยับมาอยู่ที่หกฮะมีเพิ่มเป็นสามสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับแต่ว่าประตูได้เสียเรายังมีน้อยนะมีบวกแค่สี่ลูกเองหลังจากที่โดนคู่ต่อสู้เขายิงมาเยอะนะฮะก็นำสเปอร์อยู่หนึ่งแต้มแต่ว่าสเปอร์เตะน้อยอยู่กว่าหนึ่งนัดฮะดังนั้นโจทย์ต่อจากนี้ของแมนยูไนเต็ดต้องพยายามเก็บสามแต้มให้ได้แล้วก็รูปแบบเกมเนี่ยต้องต้องพยายามคุมเกมให้ได้มากกว่านี้นะฮะอ่าคือจังหวะการจบสกอร์อาจจะดีขึ้นนะฮะแต่ว่าต้องคุมเกมให้ได้มากให้คู่ต่อสู้เนี่ยเจาะมาถึงหน้ากรอบเขตโทษน้อยน้อยมากกว่าเท่าที่ควรจะเป็นนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ เกมนัดหน้าก็เดี๋ยวคืนวันจันทร์หน้านะฮะเราจะเล่นในบ้านเหมือนเดิมเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ที่ก็เจาะลำบากเหมือนกันดังนั้นก็เป็นโจทย์ให้ราล์ฟ รังนิกครับดูว่าจะ สร้างทีมให้สามารถคุมเกมได้ทั้งเกมได้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมเพราะถ้าทำไม่ได้เสียแต้มขึ้นมานี่บอกเลยว่างานเข้านะเพราะตอนนี้ลุ้น top four ลำบากนะครับผมเพราะอาร์เซนอลก็แรงไม่ตกนะรวมไปถึงสเปอร์ที่ยังเตะน้อยกว่าแล้วก็ฟอร์มยังดีอยู่เช่นกันนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับแมนยูไนเต็ดครับจบ สองพันยี่สิบเอ็ด ไปก็ถือว่าพอพอไปได้แล้วก็เดี๋ยว ปีหน้าครับ สองพันยี่สิบสอง มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม